สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแนนจ้ะพี่น้อง ไม่ได้เจอกันนานนะคะ อ่า อ่าห่างหายไปจากอ่า บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนพี่น้องบ่ได้ลงวิดีโอโดนแล้วพี่น้องคือ คือยากแฮงหลายพี่น้องช่วงนี้แนนยากยากเนาะจ้ะเนาะ ก็อ่าเรื่องยากก็คือสิบ่ต้องมาสาธยายให้ฟังเนาะพี่น้องว่าว่ายากอีหยังเนาะจ้ะเนาะก็ยากยากหลายเรื่องเนาะพี่น้องเนาะเอ่อทั้งเรื่องงานเรื่องทุกอย่างอะพี่น้องทุกอย่างคือคือคือมันยากมันยุ่งอีหลีพี่น้องแนนก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดอ่าคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า แนนจะมาแชร์ว่าผู้ใดอยากไปฟินแลนด์พี่น้องไปเก็บผลไม้เนาะพี่น้องเนาะคือ มาเบิ่งคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งคือคือคือพี่ชายแนนน่ะ พี่ชายพี่ชายแนนน่ะเพิ่นไปอั่นเก็บผลไม้อยู่ฟินแลนด์บัดนี้เพิ่นก็เลยมาอันเพิ่นก็เลยอยากเอามาแชร์เนาะพี่น้องเนาะว่าอ่ามันเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะว่าอ่า มันสิเป็นป่าผลไม้จั่งใดนะพี่น้องเออที่เพิ่นไปเก็บกันดีๆนี่พี่น้องไปไปติดตามชมได้เลยจ้า
มาครับมาเบิ่งป่าบักเหลียงเฮาบาดเนี่ย เบิ่งดูเต็มเลยพี่น้อง พุ่นอันนี้ปลาปลาสนปลาบักเหลียงอยู่นำกัน พูน ลูกพี่ใหญ่หัวก็ลงมา เอิ้นแต่โดนแล้ว ที่ไปนอนพะนะ <laughs> หัวก็เห็นหน้า พูดน่ะที่ทีมงานน่ะกบเจนมับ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 เสียเมฆอะ เสียเมฆที่มานํกันพูนทีมงานอีกบางนึง โทรเอิ้นเมียมันอยู่พุ่นน่ะ <laughs> เบิ่งรถพี่น้องเอ้ย มันเป็นหลายอีหลีเนี่ยจนผมปวดเอวหมดแล้วครับ มักเลี้ยงนี่ มักเลี้ยงเนาะครับเนาะมักเลี้ยง มันอาชีพสำหรับ คนมาขามข้อเดียวเนาะผมว่า ถ้าแม่น แอวยาวๆคือจังพวกเขานี่ <laughs> โอ้เอาการโยคือกันครับ มาปีแรกครับ ไม่เห็นป่าบักเหลียงของฟินแลนด์ มึงดูเต็มเลย
ถ่ายหลายๆเด้อท่านเขาว่า
อ่าพูดอะเตรียมเลยแมนแมนเบิดเลยครับเนี่ยนี่
ให้เวลาถ่ายหลายๆท่าน
ครับ
ย่างรอบ่แล้วทีเนี่ย
บ่รอแล้วเหลียวเห็นไปจังสี่เลย ก็เลยเก็บไปเลยครับ เก็บเป็นนาไปแล้วนะ เบิ่งเลือดครับเนี่ยเบิ่งเอาเลยพูดนะเบิ่งลูกพี่ก็เจ้าของกับหัวก็ลุยคือกันครับ เบิ่งครับ มามาลุย <laughs> พูดลูกพี่ไงกำลังลุยครับเจ้าของข้าแต่ไทยเอา ภาพ มาให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเนี่ยเบิ่งดูนี่ครับเนี่ยพุ่น หมู่ก็ว่าแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนเบิดก่อนเด้อท่านเอาซ้ำนี่ก่อนครับผม
จ้าเป็นยังไงจ้าป่าหมากเหลืองของฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแนนก็บ่มั่นใจว่า เขาขายเขาเก็บมาแล้วเขาขายได้โลเท่าใดเนาะพี่น้อง แนนก็บ่รู้คือกันอันแนนบ่ได้ถามอ้ายเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะมาเฉลยว่าเขาขายได้โลเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะได้จักบาทของบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะโลละจักบาทของบ้านเฮาจังซี่แหม เดี๋ยวไปเบิ่งป่าบักดำต่อเลยจ้ะพี่น้องพอป่าบักเหลืองแล้วก็ไปต่อที่ป่าบักดำพี่น้องก็จะเป็นมันสิเป็นลักษณะจั่งใดไปติดตามชมได้เลยจ้า
หมากดำครับ มาเบิ่งหมากดำกันป่าบักดำนะครับ ป่าหมากดำ เขาเอิ้นป่าบักดำครับ ป่าหมากดำ ครับ เบิ่งครับ เบิ่ง พี่น้อง เขาเอิ้นหมากดำว่าซั่นว่า คนไทยเขาเอิ้นหมากดำแต่คนฟินแลนด์เขาเอิ้นหมากหยังบุ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง ป่ามันเลย พุ่นทีมงานนะครับยัง <laughs> หาทางกลับรถแล้วครับ พี่น้อง พี่น้องมานำกันครับ <laughs> เดินเป็นสายเลยครับ พอใจกับหมากไม้ลายครับ เบิ่ง รู้สึกว่าพอใจผลงานเจ้าของที่ย่างมาชมครับ พอใจหลายซั่น พุ่น ย่างตัวเบาวิวเลย <laughs> เบิ่งครับเบิ่งบ้านเขา ป่าสนทั้งนั้นไทย ไทยอันใดก็เจอแต่ป่าสนครับบ่บ่ได้เจอป่าอื่นเลยเนาะ ทริปใดก็มีแต่ป่าสนครับบ่มีต้นไม้อย่างอื่น ใส่ลายอยู่มีแต่ต้นงามๆ ภูมิประเทศเขาครับมันเป็นจั่งซี้ล่ะ คล้ายๆโคกเห็ดบ้านเฮา แต่มันเปลี่ยนแต่ต้นไม้ครับต้นไม้กลายเป็น ไม้สนทั้งเนี่ย อันนี้ก็ห้อยรถเพิ่นมาตัด ไม้เพิ่นครับ คุณนะครับปลาปลาบักดำทั้งนั้นเนาะครับเนี่ยเบิ่งรถนี่ขนาดอยู่น้ำหนทางนี่
เราคลิปวิดีโอนี้แนนก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะเจอกันคลิปหน้าแน่นอนจ้ะพี่น้อง คลิปหน้า คลิปหน้ารอฟังอ่าเฉลยว่า อ้ายแนนจะบอกว่าขายได้โลละจักบาทเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามชมคลิปหน้าได้จ้ะเด้อสำหรับคลิปนี้แนนก็ขอลำลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าแน่นอนจ้ารักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย